ครับผู้ชมใน YouTube ของเราตอนนี้ครับพี่บิลลี่ครับ
ทายผลกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับดูไว้นะครับพบกับเซเว่นนะครับบายเซเว่นซิตี้นะฮะหรือว่าทีมน้องหมู่เชียนและมอคโค
762 คนเราขอกี่ไลค์ดี
อยากได้เพิ่มอ่ะ
นั่นเอง
หมูเชียร์ลองทรงอะไรฮะ
700 ก็อยากให้มีมาเพิ่มอีกให้แบบแชร์
ลองทรงสูงครับผม
เอ้ยมันยืน
หมู่เชียนหมู่เชียน
โอ้โหพัน
ฝั่งเยอะไปเลย
ถ้าวันนี้1,000ไลค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้พี่บิลลี่เปิดกล้องวิดพื้นเลย
คุณบ๊อบเชียร์ฝั่งไหนครับสำหรับเกมนี้
นะครับ
KOD
ไม่เพราะมันไม่เคยถึงเลยอ่ะถ้ามันถึงวันนี้เดี๋ยวถ้ามันมี miracle จริงๆพี่บิลลี่และผมด้วย
เฮ้ย ไม่ใช่ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงฮะ ยังไม่ถึงครับผม
เราทั้งสองคนจะเปิดกล้องวิดพื้น20 อะไรวะ กดไลค์เข้ามาได้นะครับผมแต่ตอน
ระหว่างดูไว้กับ
ทายผล 5 นาทีครับไปครับไปครับ
นี้เนี่ย ในที่ยอดคนดูใน YouTube ทั้งหมดเนี่ยยังไม่ถึงเลยประมาณ 800 คนเท่านั้น
คุณบ๊อบครับระหว่าง เซเว่น ESO กับอันเนี้ยคุณบ๊อบเชียร์อะไรฮะ
ช่วยแชร์ครับแชร์ออกไปเลยครับในทุกๆ community
ก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าเชียร์เซเว่
ฮะ
FiveM ในประเทศไทยเลยครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม Facebook FiveM
นครับผมวันนี้ขอเอ็นเอียงไปทางเชียร์เซเว่นแล้วกัน นะครับวันนี้
ครับผมครับผม
ต่างๆหรือว่าจะแชร์เข้าไปในเรื่องกลุ่มเพื่อนๆอะไรแบบนี้
คุณหลอดเหรอครับ คุณหลอดเหรอครับ
หมู่เชียนครับหมู่เชียน
นะเรียกเพื่อนเรียกน้องเป็น
อุ้ยและคุณโกเจมส์เหรอครับคุณโกเจมส์เหรอครับ
OG หรือ IC เข้ามารับชมการแข่งขันเพื่อจะได้ไม่พลาดแต่ละแมตช์ของเรานั่นเองครับวันนี้
พวกคุณสองคนเลือกกันแล้วผมอยู่ฝั่งพวกคุณเสมอดูไว้ดีเจนครับวันนี้
เดือดแน่นอนเอาจริงน่าจะได้เห็นกันในวันนี้เลยนะว่าทีมไหนที่มีสิทธิ์ที่จะตกรอบเราเร็วหน่อยอันนี้ต้องพูดกันตามตรงเลยเพราะว่า
เซเว่นดิครับผมก็ต้องเชียร์เพื่อนหมู่เชียร์ของผมอยู่แล้วดิครับคุณบ๊อบ
ครับผม
ครับผมจะไม่เชียร์คนอื่นได้ไงครับนอกจาก
ร่วมอยู่ในสายล่างนะคุณผู้ชมครับซึ่งรู้อยู่แล้วว่าแต่ละทีมที่
เพื่อนผมนะครับ
หมู่เชียน
เจอกันในวันนี้เนี่ย
เรามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
ไม่ธรรมดานะครับ
อ่าฮะ
ว่าวันนี้
รายการ What
ชนะ
นะครับ What City นะครับ FiveM World Championship วันนี้นะครับ
นะฮะถ้าลงไปสายล่างเนี่ยเหนื่อย แน่นอนฮะเพราะว่าถ้าลงไปสายล่าง
อ่าฮะ
ใครจะได้เป็นแชมป์ระดับโลกนะครับ
ด้วยกัน
สำหรับการแข่งขัน FiveM
นะครับวันนี้นะครับและโอ้โหต้องบอกว่าเอกทุกคู่เลยนะฮะเปรียบเสมือนมวย
มารอลุ้นกันไปพร้อมกันเลยเฮ้ย
เพราะว่าแต่
ไอ้เหี้ย
อะไร
ละ
อะไรอ่ะ
อะไรตบใครตบใคร
นะฮะมาจากสายบนมาจากสายล่างซึ่งเส้นทางของเขาเนี่ยที่จะฝ่าฟันเข้า
ไอ้เหี้ยไอ้ศาสตร์เมื่อกี้อะไรควยมินเนี่ยนโผล่มาไงอ่ะ
ที่ไหนครับคุณบ๊อบ
สู่รอบเพลย์ออฟได้
ไอ้เหี้ยใครทำมาแบนให้หน่อยครับแบนถาวรนะ
ไม่ธรรมดา นะครับและในวันนี้เนี่ยเขาจับคู่มาเจอกันเนี่ยอย่างโอ้โหไร้ลัก
ไม่เจ้า ช่องปิวได้เลยนะครับคุณบ๊อบ
นะเจอดูไว้อย่างนี้
อย่าทำ
แบบนั้นอะ
คิงออฟดาร์กเจอใจเกเรอย่างนี้คิงไซส์สเต็ป
นะครับอย่าทำนะครับ
โอ้โห
โหดแบบนี้โอ้โหไหนจะคู่แรก
2 นาทีครับ2 นาที
สเต็ปโหดนี่มีใครวะไอหลอดสเต็ปโหดอะ
ดูไว้เดลิเจนเจอเซเว่นคุณผู้ชม ไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิด
สเต็ปโหดเหรอ
เออใครวะอยู่สเต็ปโหด
ขึ้นซึ่งต้องบอกว่าไม่สามารถมอง
ครับ
ไอ้เขือเหรอ
รูปเกมได้เลยน้องยินนะ
สำหรับ
อาจจะเห็นแค่แค่ว่า
พี่น้องชาว
ฮะ
ชนะ
หัวใจสีส้มนะครับ
มาเท่าไหร่เท่าไหร่จริงๆแล้วเนี่ยใน
รอ
อดใจ
วันนี้
ก่อน
รอกันสักครู่นะฮะ
สู้กันรอบ
โอ้โหวี
เพย์ออฟ
สามารถไปตามกันมารอได้นะฮะอดใจรอกัน
ให้เราได้รับชม
กันมารอ
สักครู่
นะครับ
นะอ่าฮะอ่าฮะ
นะครับ
จะไปติวกัน
อ่าฮะ
หมู่เชียนหมู่เชียน
มาว่าเราควรเล่นแบบนี้นะเจอทีมนี้
อดใจรอกันสักครู่นะครับ
เอ้ยเซเว่นมันไม่ได้มีหมูเชียวนี่มันมีไอ้กายด้วยไม่ใช่หรอ
เจอวิธีการเล่นแบบไหนเพื่อเอาชนะ
ใช่มีน้องกายอีกน้อง
กายเพื่อนเราอ่ะ
ก็ต้องรอ
กายอีก
เออแต่น้องกายช่วงนี้ตั้ง
ซึ่งในวันนี้ก็ต้อง
น้องเซฟอีก
3 ทุ่มนะ
โอ้ยแล้วมาแล้ว
น้องเซฟอีก
โอ้โห
เกมแรกครับว่าไงฮะ
เซเว่นนะครับเจอกับดูไวเดอะรีเจนครับ
แวนอย่างเงี้ยโอ้โหบุญเรืองอย่างเงี้ยฮะคุณบ๊อบ
ถูกต้องครับเซเว่นครับส่ง
มาครับมาดูที่เกมแรกกันดี
นี่
เข้าประกวดจากเมือง
กว่าครับมาครับคุณเจมส์ครับ
ครับผมอย่าง
หรือเซิร์ฟเวอร์
เอาละครับแล้วตอนนี้มาดูไหวก็สไลด์ออกมาครับเอาละฮะมาแล้วฮะแล้วตอนนี้วิ่งไปแล้วครับมาแล้วครับมาแหละโทนี่ครับวิ่งมาทางซ้ายครับผมโอ้โหแล้วดูเซนนะเซนวิ่งมาโดดๆอย่าง
แล้วตอนนี้ครับดูไว้จากโอซิตี้ครับอยู่ทางฝั่งสีน้ำเงินใส่เสื้อสีขาวส่วนเซเว่นเดอะเซเว่นตี้ คือ
นี้แล้วยิง
แล้วโดนแล้วแซมโดน
ทางฝั่งสีขาว
หรือเปล่า
แล้วโดนแซม
และสีแดงใส่
ยิงไหมยิงไหม
แล้วโดนแซมอัดกลาง
เสื้อสีม่วงประจำ
ล้มหรือเปล่าแล้ว
ครับ
เมืองกันเลยแล้วเปิดไฟแรกขึ้น
เป็นดูไว้ครับที่ถึงก่อนยังไงครับ
อ่าฮะ
มาครับจับภาพ
ยังไงแล้วตอนนี้ยิง
น้องเจนยิง
มาก่อน
ยิง
อยู่ข้างหลังครับ
เลย
ยิง
น้องเจน
มือปืนของ
ยิง
ยิงอยู่ข้าง
น้องจืด
ยิง
หลังครับคุณ
ยิงดูไว้
น้องจืดหมูเชียนมาแล้วหมูเชียนอ้อมมาแล้ว
ออกมาอยู่ ไป2เก็บเพื่อนตัวเองไป1บวกกับเซนอีก 1เจได้ปิดแดงมาครับยัง
เอา
เบต้าดวลเดี่ยวกันอยู่ตรงนี้จะโดนอีโมหรือเปล่าเรียบร้อยครับตายไปก่อนเลยครับ
พยายาม เรียกได้ว่าสวนกันไปเก็บกันไปอยู่ครับคิวไฟแรก
คุณว่าเบเบดครับคุณบ๊อบ
เบเบดครับ
แต่กล่องตรงกลาง
เกมนี้
ผมเบ
ตรงนี้เหมือน
เบเบดครับ
เบดครับผม
ทางฝั่งดูไว้อยู่เยอะกว่านะพี่บิลลี่นะ
เบเบด โอ้ยเหมือนดูไว้โดนกลืนมาฮะอันนี้
ใช่ครับต้องบอกว่าบริเวณกลางแมปครับเหมือนกับว่าฝั่งของดูไว้เนี่ยกระจายตัวผู้เล่นมาเยอะกว่าและ 3
ยังฮะยังฮะคนยังเท่าอยู่ฮะคนยังเท่าอยู่ฮะ
เอาอยู่น้องกาย
คิวจริงๆมาจาก
ยี่
เราล่วงไปแล้วครับ
ฝั่งของ
เอาอุ้ย
น้องกาย
เซเว่นละ 5 คิวมาเลยคุณผู้ชมทำให้ตัวผู้เล่น
โอ้แล้วคีโมตาย
โอ้โหแล้วฮาน
ตอนนี้เนี่ยเสมอกันอยู่บริเวณที่20 ต่อ
ยังเท่าอยู่ครับเรามองข้างบน18 กับ16 ครับผม
ต้องรอดูแล้วฮะในจังหวะกลางเกมแบบนี้ครับฝ่ายไหนเนี่ยที่
เอา 18 ต่อ 15 ฮะ 18 ต่อ
อ่ะฮะ
รีไฟได้
16 ครับแล้วดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้ย 16 แล้วดีขึ้นมาครับเซเว่นเส้นนะฮะ
ได้เปรียบแน่นอนครับ
ถูกต้องครับไฟแรกสำคัญมากๆสำคัญอย่างไร
เซเว่นครับเซเว่นขอโทษครับ
อุ้ยแล้วดูไว้โดนกลืนครับตรง
ไม่รู้เดี๋ยวรอดูเลยครับ
ไว้
นี้
เอาจริงๆสำคัญตรงกล่องนะครับ
โดนครับดูไว้โดน
โอ้ยเซเว่นดูจัดเลยว่ะ
airdrop เนี่ยมีชุบออยู่นะอย่างที่พวกเรารู้กันแล้วตอนนี้ power ครับแทงอยู่ support เพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วมีเพื่อนนอน
โอ้เซเว่นดูจัดแล้วน้องหมูเชียนผมไปไหนฮะไม่จับกล้องน้องหมูเชียนผมเลย
อุ้ย
ตายอยู่
เซเว่นดุมาก
อัปเดตจำนวน
อุ้ยแล้ว
อุ้ย
สักนิดนึงเซเว่น 17 คนต่อดูไว้ตอนนี้เหลือ
เหมือนจะกลืนครับเซเว่น
โกแดงอุ้ย
คนแล้วไปเท่าไหร่แล้วกดแดงเซเว่น
อุ้ย
โกแดงโดนอีโม
ปาดคอโกแดงตัวเองฮะอย่างกับรู้ว่ากล้องจับแล้ว
แปลงร่างปาด
kill feed แดงเถือก
โดนกองกลาง
อุ้ยโดน
มา
เซเว่น
ดิ
แบบนี้เซเว่นคุมไฟตรงกลางได้
ไปฮะ
โอ้จบว่า
อยู่หมัดแล้วทุ่มศพกันมันเลยทีนี้
เรียบร้อยจบครับโอ้แล้ว
จบครับแล้วเป็น
ดูไว้ต้อง
โดนยิงกดโอ้โ
โอ้น่าจะ GG
ถอยร่น
ห
แล้วอย่างนี้ครับ
แล้วนี่นะ
GG ครับผมจบเกมแรกไปแล้วเรียบร้อยนะ
ใช่ครับต้องบอกว่า
อุ้ย
ครับผม
เขาเลยเนี่ยเป็นปากฉลามนะคุณผู้ชมครับสังเกตได้ว่าหลายคิว
ไอ้บ๊อบ
โอ้
ที่
ภาพ
ครับผม
มาจากฝั่งของเซเว่นเนี่ยปากฉลามช่วยกัน
ไวจังวะ
โอ้โห
burst นะ
ไว้โอ้ดู
แล้วหมูเชียน
ตามมาตอนนี้เหลือเพียงแค่2
หมูเชียนโอ้โห
ทำไมภาพมาไวจังวะ
คนเท่านั้นครับวินครับตอนนี้โดนโอ้โหปาดปลา
ไวเหรอ
อยู่ไหนอะตอน
สวายกินเลย
ไม่
นั้นมึงอยู่ไหนละ
โอ้ย
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม 3-4 คิวติดมาเหลือ2ผู้เล่นเท่านั้น
18 ต่อ 2
24-2ละ
ตาย
24-1
จบเกมแล้วนะ
มาแต่พยายามจะยื้อไว้
24-1ละ
เรียบร้อยแล้วฮะ
23-1ละ
เหวี่ยงมาจะโดน
โอ้โ
เรียบร้อย
ยัง
ห
ครับชัยชนะแรกเป็น
ไม่จบเลย
เรียบร้อยฮะ
ของ
ดูไว้วอตซิเอ้ยไม่ใช่
เซ เฮ้ยเซเว่นเซเว่น
เซเว่นเซเว่นซิตี้ครับผมโอ้
ว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่า
โอ
ย
1-1 กัน้ไปนะ
ยหมูเชียนนะหมูเชียน
เชี่ย
กลายเป็นว่ากลาง
นะ
หมูเชียนดีใจเหมือนจะกำหมัดนะเพราะล่าสุดได้ iPhone 16 Pro Max ไป
เกมครับที่บอกไปถึงต้น เขาน่าจะคิวได้แบบติดต่อกันหลาย ๆ ตัวเนาะเลยทำให้ดูไว้
โอ้โห
ครับ
ฮะเสียคนจำนวนมาก
สิ้นสุดการส่ง
น่าจะ
ไปในช่วงนั้นครับทำให้การ
ก่อนนะอ่ะ
refight เนี่ยเกิดขึ้นยากครับเซเว่นเลยได้ที่จะคุมเกมและได้เปรียบเกมไปเอาชนะไปก่อนในราวแรกขึ้นนำไป
ฮะ ขออนุญาต ปักลิงก์ donate แป๊บนึงนะครับลืมปัก
1-0 ครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้
หมูเชียนหมูเชียน
เรียกได้ว่า
ทำไมคุณใช้แชทสดไม่ได้วะ
เอาเดี๋ยวเอาระหว่างรอครับชาวหัวใจสีส้มอยู่ไหนครับชาว
เกม
แชทไม่ได้วะ
หัวใจสีส้ม
ครับเกมแรกเริ่มมาไม่รู้ว่าอาจจะ
อยู่ไหนครับชาวหัวใจสีส้มหน่อยฮ
โอ้ใช้แชทสดไม่ได้วะ
นะฮะกำลังแบบร้อนเครื่องอุ่นเครื่องอยู่ตอนนี้ภาพไว้เหมือนแบบ
ะ ขอดูนะครับแฟนคลับ KOD ที่มารอเชียร์หน่อยนะครับ
มา คุมเกมไว้ได้อยู่หมัดเลยนะครับนอกจากที่จะชิงคิวได้
ใครเป็นแฟนคลับของ KOD นะครับแม่น้องอเล็กนะครับส่งหัวใจสีส้มมาได้นะครับ
เยอะกว่าแล้วไฟตรงกลางมีความหนากว่าแล้วนะครับ
อ้าวแล้วถ้าทางที่ดีส่งอะไรดี
เอาจริงๆอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือเมื่อกี้เขาได้ชุบ
ฮะอะไรเจม
ทางที่ดีส่งอะไรเป็นกำลังใจให้คุณบ๊อบดีครับ
ออไปด้วยนะครับเซนของเซเว่นเก็บชุบออไปด้วยคือหมายความว่า
อะไรครับเจมส์
พยายามโฟกัสหลายๆ
กำลังใจ
กำลัง
คุณ
อย่าง
ใจครับ
บ๊อบอะครับ
ได้ดีมากๆเลยครับเซเว่นถ้าเล่นได้
กำลังใจพอครับ
โอ้วันนี้คุณโทนี่น่าจะเครียดกับคุณโทนี่กับคุณแวนน่าจะเครียดนะอย่างบอกว่าคุณ
อย่างนี้ ต่อไปอีก 2 เกมเนี่ยบอกได้เลยว่า ดูไว้มีแต่ปัญหา
ครับผม
แวนนี่เป็นป้าป๊าผมด้วยนะครับข้างนอก
ของตัวเอง บ้างครับแล้วตอนนี้ครับเซเว่นขึ้นนำไปแล้ว
ไม่เคยให้เฮียอะไรเลยนะครับผม
1-0 ครับดูไว้ ต้องรีบตีเสมอให้ไวครับอยู่ในจุดที่โมเมนตัมเทไปอีกฝั่งแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วดูไว้เปิดมาครับ
เอา ฮะแล้วเกมที่ 2เริ่มนะครับคุณหลอดครับ มาดูว่าดูไว้เดอะลีเจนด์นะครับจากวอซิตี้
แล้วนะอัน
พุ่ง
จะแก้เกมยังไงครับ
นี้น้าศิลา
ที่คุ้นครับโอ้โห
เล่นด้วยใช่ไหมฮะน้าศิลาเล่นด้วยใช่ไหม
โอ้ย
ปีกออกน่าจะมีการกลางครับดูไว้
ไปเรื่อยเลยว่ะนักพากย์เกมไปเรื่อยเลยว่ะ
กลางออกทางซ้ายได้ขวาครับและอาจจะมีการอ้อมหลังหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันแล้วเซเว่นเหมือนจะเข้า
ก็น้าศิลาเล่นด้วยไม่เห็นชื่อ
แล้วเซเว่นได้ก้มก่อนนะได้ก้มก่อนนะได้ก้มก่อนนะเมื่อกี้ได้ก้มก่อนนะ
ไปถึงก่อน power หลบอยู่ตรงนี้เห็นแล้วว่ามาครับเห็นแล้วหรือเปล่าวิ่งถอย
ได้เลยนะครับคุณบ๊อบ
ได้ก้มครับอุ้ยหมูเชียร์เราไปสอง
มาก่อนเจอกันไปแล้วคิวได้ เก็บหลิวไปก่อนเลยครับคิวฟีดเทรดกันไปกันมาตรงกลางโค้กขอปั๊มก่อนข้างๆมีตี
ภาพอยู่ไหนล่ะครับภาพผมยังไม่เห็นหมูเชียนเลย
ไหนวะ
หวดเข้ามาโค้กลุกขึ้นมาใหม่แล้วดูครับดู
อุ้ยตัวไปหนึ่งอ่ะตัวไปหนึ่ง
แล้วโค้กอะโค้กโอ้โห
ไว้ตีได้ทันทีปุ้ง
อุ้ยแล้วเหมือนดูไว้ได้คุมกล่อง airdrop ครับเซเว่นเหลือ
แล้วเหลือ 20
15 เซเว่นเหลือ 15 เซเว่นเหลือ 15แล้วเป็นการแก้เกมของดูไว้เดอะลีเจน
ไว้อ่ะ แล้วโอ้โห
13 12
หมูเชียนหนึ่งครับผมหมูเชียนเอาไปหนึ่งฮะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเซ
อุ้ย
ยังครับยังไม่ยังโอ้โหบอกโคยังยิงอยู่นะนี่มือปืนในดวงใจผม
เว่นเนี่ยรีกันค่อนข้างจะยากแล้วเลยครับเพราะว่าบริเวณกลาง fight ครับในฝั่งของดูไว้
คนห่าง5 คน 6คน 7คน
มีไม้ไล่
โอ้โหแล้วยังไง
ตีอยู่แต่ว่าบริเวณข้าง
บุญเลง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 
ครับจะ บุญเรืองครับบุญเรืองครับคุณบ๊อบบุญเรือง
อ๋อ บุ
โอโซนไปได้อะต้องเร่งมือหน่อยแล้วละครับเซเว่นครับใน
เห็นไหมผมบอกแล้วนะศิลาพี่จะเถียงผมทำไมวะ
ไอ้เชี่ย
การต่อเกมช่วงนี้ฮะ
แล้วแฟรงแล
ลั่นว่ะ
อุ้ยแล้วตรงนี้ครับกักโซนอยู่แลมพาดครับ
มพาร์ดกับนาศิลายังไงฮะ โอ้โห
พยายามจะมาเอา
โกดัง
แดง
ศพเพื่อนกลับไปจะมีโกแดงครับ
โกดังโกดัง
โกแดงครับโกแดง
ยืนกันอยู่แล้ว
อ๋อโกแดง
คุณบ๊อบโกแดง
โดนแทงมาจากข้างหลังโดนปาดไปกระเด็นมาที่คิว
โกแดง
คุณบ๊อบใช่ไหมเนี่ย
ฟินบาแรกเก็บไป1 คิวแลมพาดต้องเอาเพื่อนขอปั๊มก่อนเลยสไลด์รามา
อุ้ย เหมือนจะปิดไม่ลงหรือเปล่าดูไว้ปิดลงไหมครับโอ้แล้วนม
ภาพมา power ใส่นมจืดอยู่โดน
เรียบร้อยว่ะ
จืดนมจืดตาย
ไปแล้วมือปืนของ
เรียบร้อยครับโดน power พับเกิลไปนะฮะ
เสียไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วมือปืนของเซเว่นหายไปแล้ว1 คน
เรียบร้อยว่ะ
เรียบร้อยว่ะ
เหลืออยู่ 12คน
โอ้เรียบร้อยครับส
เสมอว่ะโอ
ขึ้น้มา
กาย
ย
ตายว่ะ
เหลือเซเว่นแล้วโดนมาตินเก็บไปสกายจับ
โอ้โห
โอ้คิวฟีดดูไว้เละเทะเลยครับ
ภาพไปตรงไหนผู้เล่นของเซเว่นตรงนี้
โอ้
ตอนนี้
โดนรุมถึงโดยผู้เล่น
เละเทะครับผม
7คน
ของดูไว้หมดเลยแว
ถือว่า
สุดท้าย
รี่ต้อง
ครับผม
7 คนสุดท้ายได้ยังไง
ปั๊มขึ้นมาก่อนโดนแดงเก็บไปหนึ่งทีปาดคอมาหนึ่งทีเหมือน
แดงแดง
จะฟื้นไหมจะฟื้นไหมฮะ
กันแล้วแทงกลับคืนมาเหลือกันอยู่6คนแวรี่
แดงคีโมยังไง
ครับแล้วนี่เข้าใส่คีโมสักหนึ่งทีลุมเพื่อนอยู่หลบมาปาดไป
คีโมปาด หลบ หลบแล้วปาดอุ้ยปาดแล้วหลบปาดแล้วหลบ
ขอสไลด์มาก่อนแล้วผู้เล่นของดูไว้อยู่
หลบแล้วปาด
ไม่อะไรอ่ะ
กันเป็นดงเลยครับแวรี่เข้ามาเอาเพื่อนได้ไหมปั๊มเบต้าขึ้นมาได้โดนแทงไปหนึ่งทีแดงเก็บไปหนึ่งคิวเมื่อสักครู่นี้
โอ้โดนยัดแล้วฮะ น่าจะ GG นะครับคุณหลอดครับ
จีจีครับอย่างเงี้ย
ที่คิวฟีดแล้วอาตู้
โอ้ดูไว้ยืนครบ
ดำคิ
จี
เลยครับ
เลยครับผมโอ้โ
วิวครับเก็บขออภัย
โอ้เฮียเฉินแทง
ห
คิววิวเก็บกันมา
ยาวนะ
โอ้อาเฉินครับโอ
เยอะแยะเต็มไปหมด
อุ้ยอาเฉินว่ะ
อาเชิญครับโอ้โห
้ย
หนึ่งคนสุดท้ายเป็นกายหรือเปล่าไม่ใช่เป็น
ดุจริง
เช
เดียี่ โดน
ย
เก็บไปโดยควินและสุดท้าย
แล้วเป็นเหมือนแก้เกมนะคุณบ๊อบสำหรับดูไว้นะเป็นน่าจะไปแก้เกมกันมานะฮะผม
กลายเป็นฝั่งดูไว้เดอะเลเชนครับที่ตีเสมอได้
ใช่ครับผมแก้ไวมากเลยฮะ
อันนี้โอ้โหแก้ไวฮะ
รวดเร็วมากๆไม่ปล่อยให้เซเว่นหายใจ
โอ้ถือว่า
ลองสังเกตดูครับคือเขาโดนปุ๊บเขาแก้ปั๊บเลยนะครับคุณเฉิ
ครับผม
ตีเสมอมา 1-1ครับดู
นนะครับ โอ้โห
ใช่ครับคุณเฉินไม่ธรรมดามันสมองของแก๊งด้วยฮะคุณเฉิน
ราวนี้ดูไว้ดูเป็นรูปเป็นร่างมากเลยจริงๆแต่ว่าเริ่มทีแบบ
ด้วยความที่เป็นเฉินสตาร์บอยด้วยนะครับคือการแก้เกมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเร็วเป็นพิเศษนะครับ
นะครับราวแรกเนี่ยเชิงก่อน
เฉินดูไว้ครับเฉินดูไว้เฉินห้าวหนานเฉินห้าวหนาน
แน่ครับแต่ว่าในราวนี้ครับราวที่2 นี้
เขา
เฉินห้าวหนาน
เรียกได้ว่าการเล่นของดูไว้ครับ
อยู่สตาร์บอยครับคุณเฉินเขาอยู่
อ๋อเขาอยู่สตาร์บอยเหรอฮะ
ทำได้ดีเลยคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นตรงไฟในจังหวะแรกที่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ชนกับทางของเซเว่นและตัดตัวผู้เล่นของเซเว่นเนี่ยไปค่อนข้างที่จะเยอะครับ
เฮียลั่นว่ะ
ลั่นว่ะลั่นว่ะ
เลยเป็นโอกาสตรงนั้น
อ๋อนี่เขามาพิมพ์เขามายิ้มให้ในช่องอยู่ครับนี่
ที่คิวได้เยอะเนี่ย ซึ่งสังเกตได้เลยว่าในการ
ไหนครับไหน
เห็นไหม
เล่นของดูไว้ครับ
ไหน
พี่เก่งปะน้องนี่เห็นไหม
มีระบบมากคุณผู้ชมครับ
ๆเออเหมือนกันเลยเพื่อน
ไหนครับไหน
<laughs> พี่เก่งกว่าน้องอ่ะ
ไม่หายเลยอะ
<laughs>
อย่างในที่เดียวกัน
เนี่ย
ไหนวะ
ฮะซึ่งเซเว่นเนี่ยต่อเกมไม่ติดเลย
เขายิ้มไม่อยู่เนี่ยครับใส่แว่นยิ้มไม่อยู่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
อ๋
ครับคุณผู้ชมเพราะว่าต้องอุ้มเพื่อนไป
พี่เก่งปะน้อง
อมาอ๋ออ๋ออ๋
เพื่อเป็น คนที่จำนวนคนได้
<laughs>
อ
มากกว่า
พี่หลอด
ไล่ปิดตัวชุบของ
นะ
ตัว
เซเว่น
อ๋อพี่เป็นชอบคุณ
ปลอมหรือตัวจริงวะ
แบบนี้เนี่ยเซเว่น
บ๊อบ
เฮ้ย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 
จะยากแล้วครับคุณผู้ชมครับเว่น
ไอสัตว์ใครแจกข้าวหลามมินเนี่ยนอ่ะ
ไว้ เสมอมาได้เป็น 1-1 ซึ่งถ้า
ใจเย็นครับคุณบ๊อบใจเย็น
พี่หลอด
ในราวที่ 2
ครับใจเย็น
ตัวปลอมหรือตัวจริงเนี่ย
เซเว่นยังปล่อยให้เป็นแบบนี้อยู่เนี่ยแล้วดูไว้ยังเล่นใน
ตัวจริงตัวจริง
เอาตัวจริงใช่ไหม
ลักษณะนี้อยู่ผม
ตัว
ตัว
บอกเลยว่า
จริงคนนี้ตัวจริง
จริงมาเองตัวจริงมาเองอะฮะ
เหนื่อยแน่นอนนะ
ตกใจตกใจนึก
ต้องรอดู
โอ้ย
ว่าใคร
แล้วครับว่าในราวที่3 ครับจะเป็นอย่างไร
เชี่ย เชี่ยตึงว่ะอุ้ยอุ้ยแล้วเริ่มเกม 3 ทันทีเลยว่ะ
แล้วมาแล้วครับเริ่มเลยครับเริ่มเกมเลย
ได้และขึ้น 2ก่อนนั่นเองครับ
เจมส์พี่ขอเก็บเสียงนะเจมส์ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ขอเก็บเสียง
ต้องครับขึ้น 2 ก่อนนี่ match point เลย
นะ พี่ไป
สวัสดีครับ
ครับ
พาคู่ใหญ่
ความ
สวัสดีครับ
นะพี่ต้องไปพาคู่ใหญ่นะ
ได้เปรียบตรงนี้ใครก็อยากได้ครับเปิดมาไฟแรกครับหลุยเก็บไปก่อนแล้วเป็นเนต
อ๋อ ตอนนี้โค้กครับโค้กกับกายยังไงกายปากฉลามมือหนึ่งของ LK แล้วโดนไปโค้กโดนไปแล้ว
trade กันอยู่ครับคิวฟีด ตรงกลางดูไว้ครับเหมือนจะมีมือปืนเขามายิงโซนนะมีผู้เล่นของเซเว่นตกกันไปเยอะเหมือนกันแล้วเฉิน
เหลือ 21 ครับดูไว้เหมือนจะโดนมากกว่านะครับผมสำหรับเซเว่นเซ
ล้มอยู่เหมือนกันครับ
อะไรนะ
ตัดภาพมา
เซอะไรนะคุณบ๊
เซเว่นเซเว่น
ผู้เล่นของดูไว้
อบเซเว่
เซเว่นครับผม
เจ็บแทงไปหนึ่งทีหลบมา
นเซเว่นเซเว่น
หมู่เชียนหมู่เชียน
ปาดคอ
หมูเชียร์ลอง
ลองทรงสูง
หมูเชียน
ทรงสูงหมูเชียร์ลอง
หมู่เชียนลองทรงสูง
มาต้องปั๊มก่อน
ทรงสูง
อุ้ย
ไปไหนแล้วหมูเชียร์
ครับเต้มา
ไป
หมูเชียร์กู
ใส่
แล้วครับไป
ไปไหนแล้ววะ
สกายก่อนสกายลุกขึ้นมายังไม่โดนครับวิ่ง
ตรงกลางแล้วไปตรงกลางแล้ว
reposition ใหม่ต้องปั๊มเลยขึ้นมาก่อนสกายหมุนแทงมาหนึ่งทีแล้วเจอซิกกี้เอาตรงกลางดูเหมือนผู้เล่นดูไว้นอนลงไปกัน
เดี๋ยวสกายยังไงฮะสกาย อันนี้ใครเต้เต้ ชื่ออะไรนะคุณบ๊อบชื่ออะไรนะ โมโลชั่น
มาหนึ่งคิว
โอ้กายหมู่เชียนตายพร้อมกันเลย
นานิ น้องกายโดนครับ
เกมไปเหมือนกัน
ใช่ครับผมโอ้โหสองคนนี้แล้วเป็นตัว
trade กันไป trade กันมาดูไว้ ยังยื้อได้อยู่นะตอนนี้ต้องบอกว่าดูไว้ชุบมาเป็น
<clears throat> แนวหน้าด้วยนะคุณบ๊อบ
โอ
20 คนครับซึ่งจำนวนคนยังมากกว่า
้ย
ประตูเก็บหมดแล้วเหมือน
ทางฝั่งของเซเว่น 5-6 คนด้วยกันจังหวะนี้หัวน็อกมาทางฝั่งของ
ยังไงฮะอาตู้
ประตูโอ
อาร์
โอ้โห
้ย
เก็บมาหนึ่งคิวก่อนแล้วเวียงกลับมาไหมเวียงกลับมาไหมแล้วมีโทนี่นอนอยู่
นมจืดยังไง
โอ้ย
ใกล้ๆ ตรงนี้ยังไม่คลีเท่าไหร่เหมือนกับว่าน่าจะเอาศพเพื่อนไปชุบก่อน
ยังครับยังไม่ขี้ฮะ น่าจะเอียง 45 องศาไปหน่อยเมื่อกี้นี้
โอ้นะตู้ชุบโทนี่ก่อนนะตู้ชุบโทนี่ก่อนนะ
ดูไว้ครับไม่ได้ปล่อยเพื่อน
โอ้โหนี่หล่อครับตัวซีน่าจะหน้าตาดี
ถือว่าบอกว่าไม่ได้ปล่อยเพื่อนที่ตายนอนไปอย่าง
เอาเฉินนะเฉินนะ
รีไฟอยู่ตลอดครับซึ่ง
โอ
โอ้
ยเดล้ต้า
โดนว่ะเฮีย
ผู้เล่นเหลือเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นแล้วเลยครับ
ไอ้นี่เหรอกินไอ้นี่เหรอโบ
แล้วม็อกโคเปลี่ยนจากปืนเป็นมีดแล้วไล่ชุบเพื่อนนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นความพยายามถอนกำลังกลับไปชุบเพื่อนเหมือนกันครับแต่ดูไว้วันนี้
แล้วโอ้โหมีแต่สีขาวครับคุณบ๊อบเรียบร้อยฮะ
โอ้แล้วเหมือนจะจบเก
ทำได้ค่อนข้าง
สำหรับเกมนี้
ม 3 เลยครับ
ดีครับแล้วก็เอาจริง
เกม 3 ว่ะ
ไปไวมากครับตรงนี้
นี้เริ่มเกลื่อนศพแล้วครับทำให้กระจายไปหมดเซเว่นหาศพ
โอ้น้องกายเราโดนว่ะ
โอ้
กัน
น้อง
เซฟ
ไม่เจอก็มี
กายเบนซ์เรา
ว่าไง
บ้างนะครับ
โดนว่ะ
เซฟว่าไง
หายากกันบ้าง
เซฟว่าไงเซฟสไลด์อยู่
ดันไปเอาศพยากบ้างแล้วตอนนี้เซเว่น
อุ้ย
เซฟยังอยู่
เหลืออยู่คนท้ายเป็น
อุ้ย
แล้วโอ้
ก็ดู
ปลาสวายปลาสวาย
โหโดน
5
หน้าหลังหนังเอ็ก
โอ้โ
6เรียกว่า5
โอ้โ
60 คนด้วยตรงนี้
หเรียบร้อยว่
ห
รุมเซฟอยู่คนเดียวแล้วบา
ะ
ต้องแก้เกมครับเซเว่นเส้นต้องแก้เกมนะ
แรกปิดเซฟไปเป็น kill สุดท้ายส่งดูไว้ครับขึ้น2-1
โอ้โห
ไปเลยแล้วตอนนี้ดูไว้
ต้องแก้เกมนะฮะจังหวะนี้
โดนว่ะ
พอยแล้วครับโอ้โหเซเว่น
เชี่ย
ไหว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 
ไหวคุณหลอดต้องให้กำลังใจหน่อยคุณหลอดต้องให้กำลังใจหน่อย
นิดเองอ่ะ มันเห็นยาก
เดินไป
สอง
มาก
ห้องไอ้หมูดิเดิน
สามสองสามสองสาม
ไปเคาะห้องไอ้หมูดิเดินไปเคาะห้องไอ้หมูดิ
รอบแรกของการแข่งขันในรอบเพลย์อินของการแข่งขันของเราเนี่ยอาจจะยังมีบางทีม
เดินไปเคาะห้องมันหน่อย
เฮ้ยใจเว้ยใจต้องมานะครับใจต้องมานะเซเว่นเซเว่นตอนนี้ใจต้องมานะครับ
ที่ อาจประมาทหรือว่า บ้างนะครับแต่ รวม ตอนนี้เลยนะตอนนี้
อย่างแรกคุณควรจะเบรกเกมก่อนนะครับตอนนี้นะครับ
อยู่ในการแข่งขันของเรารอบเพลย์ออฟ 8ทีมที่อยู่เนี่ย
ถูกพอสนะครับพอสเหมือนเล่นนอน
ยังไงก็ต้องขอเวลานอกครับตอนนี้
เริ่มเป็นหัว เป็นหัวแถวแล้ว
ถูกครับ
ใช่บอกว่า
มันมีเวลานอกด้วยครับคุณบ๊อบ
มีครับมีครับ
นิดเดียวมาตรฐานมันสูงมาก
มีนะ
ต้องมี break time นะตอนนี้คือ
นะตอนนี้
ต้องมี
ต้อง
เลยต้องยิง
แหน่ time out เรียบร้อยครับ
time out แล้วครับผม time out
เอาละฮะต้อง
ไม่ได้
แล้วหัวอย่างหมู่เชียนต้องด่า
คุยแผนกันแล้วครับตอนนี้
แต่แค่จังหวะเล็กๆน้อยๆคือช็อตพลิกกันน้อง
แล้วครับต้องด่าแล้วหมู่เชียนต้องด่าแล้วนะ
คือม็อกโคต้องดึงสติน้องๆนะครับตรงนี้ครับ
ผู้ชมเนาะช็อตพลิกที่แบบว่าจากดูไว้
ทำยังไง
เพราะว่า
กับเซเว่นที่ไฟกันอยู่ดึงกันไปดึงกันมา
นะสมมติดึงสติยังไงดึงสติยังไงกับคุณมาโคดึง
คือม็อกโคต้องอธิบายรูปเกมก่อนตอนนี้คือ
พอมันมีจุดพลิกล็อกจุดเดียวเนี่ยทำให้
fight กลางเนี่ย
อ่าฮะ
ไปเลยนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางฝั่ง
ช่วงเปิ ด fight มาเนี่ยเซเว่นจะโดนก่อนตลอดแล้วลองสังเกตนะครับ
สว่างไหมครับเปิดไฟ
ดูไว้เนี่ยเหมือนกับว่าน่าจะเล่นแบบ
ไม่สว่างครับเปิดไฟครับถ้าเปิดไฟถึงจะสว่างครับผม
เมือง เหมือนฆ่าได้เอาศพไปกระจายไปกระจายไปกระจาย
ครับผมอ่าฮะ
มา ทำเหี้ยวะเอ้ยเอามันออกเทียนไงวะ
โอเค
ยาก
ครับผมเปิดไฟ
และ
ต้องดึงสติครับ
ยังไงมาครับรูปแบบ
มาเยอะด้วยนะครับไม่ใช่ปากฉลามน้อยๆนะอย่างไม้เนี่ยพอเข้าใจได้ว่าบาง
ต้องดึงสติน้องๆครับให้ตายยากครับ
ครับ
โอ้ยไอเฮียกระเด็น
ยาก
สติ
เต็มหน้าเลย
แต่ว่าเป็นปากฉลามคุณผู้ชมนะ
ตบหน้าตบหน้าหน่อยเอาใหม่เอาใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ฉลามตัวคนเดียว
อ่ะก็ไม่รู้ก็นึกว่าปิด
อย่าง ผมขอถาม
ได้แล้ว
มาเล่น
คุณบ๊อบหน่อยครับว่ารูปเกมเนี่ยดูเป็น
นะฮะก็อย่างที่เห็นเลยว่าทางฝั่งของดูไว้
ทิชชู่
ไงฮะดูเป็นไงสำหรับที่คุณบ๊อบมอง
นะครับหลังจากเล่นแบบกระจายศพ
ว่าเซเว่นต้องแก้อะไรบ้างไหมฮะ
ครับเลยทำให้เซเว่นเนี่ยต่อกันไม่ติดเลยไม่สามารถที่จะรวมกันได้และตัวผู้เล่นเนี่ยถึงแม้ว่าจะชุบขึ้นมาก็จริงนะ
เอ้ยคุณบ๊อบอยู่ไหมฮะเนี่ย
ในตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นดูไว้ที่รวมสองคนอยู่ก็ได้
อยู่ครับโดนเมียด่าอยู่ครับแป๊บนึงนะครับ
อ๋อ
นะครับเลยทำให้ดูไว้ครับในราวนี้ฮะเอาชนะไปได้แหละ เขาที่ 2-1นั่นเองครับ
แป๊บ
อ๋อ พี่กรณ์โดนนะพี่กรณ์โดน
แป๊บเลยแม่แป๊บเลยฮะต้อง
ก็ได้เห็นเกลื่อนศพ
ขอทำเอาตัวเองแป๊บนึงครับ
ก็ได้เห็นนะ
อ๋อ
ศัพท์ใหม่เลยก็ว่าได้คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
โดนนะฮะโดนซัดนะฮะเพราะว่าช่วงนี้หงุดหงิดง่าย
ตั้งใจจะแทงศพหรือเปล่าหรือว่าแทงตรงไหนก็ปล่อยตรงนั้น
มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วครับมา
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วขอวันนี้ขอ
การ ด้วยครับ เพียงแต่ว่า
ยังไงก็ต้องวิเคราะห์แผนแล้วตอนนี้ฮะ
ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจมันก็มีประโยชน์
เป็นยังไงบ้างครับเซเว่นนะฮะวิเคราะห์แผนยังไงบ้างฮะ
เซเว่นครับ คือผมมองว่าตอนนี้ตอนเปิดอะตอนเปิด fight เนี่ยโดนเยอะไปครับใช่ไหมครับคุณหลอครับ
แล้วก็อยู่ที่อีกฝั่งด้วยว่าเอ้ย เอาขุน ยังไงมาแก้เกมแบบไหน
นี่คือความคิดเห็น
นั่นแหละครับแบบนี้ครับแบบนี้
ใช่ครับ
แบบนี้อ่าฮะใช่ครับใช่
ของคุณหลอดครับผมเป็นแนวนี้นะครับผม
จริงนะครับยิ่งใน map Power Clash เนี่ย
แล้วไงต่อครับคุณบ๊อบ
นะครับที่มันโล่งๆแบบนี้
ว่าไฟเปิดหรือว่ามันแก้ตรงไหนหรือมันโดนอะไรหรือ
มันยิ่งพูดยากนะว่าทีมที่ได้เปรียบเสียเปรียบเพราะอะไร
ใครวิ่งเข้าไปฟรีก่อนหรือเปล่าหรือไงคุณบ๊อบ
ทีมที่เสียเปรียบเสียเปรียบเพราะอะไรเพราะมันคือจังหวะในการ fight การรวมกลุ่มกันเข้าไปของแต่ละ
คือ ไม่มีใครวิ่งเข้าไปฟรีทุกคนนะมี point ที่ต้องการจะชนะหมดครับแต่ว่า
fight เลยอาจจะต้องแยกดูกันเป็น
บางทีเราอาจจะต้องเบรกเกมช้าลงหน่อยครับเพื่อให้
fight สักนิดอาจ fight แรกเปิดมาดูไว้น่าจะทำได้ดีกว่า
ปืนเนี่ยได้ position ยิงที่ดีก่อน
ลดจำนวนผู้เล่นเซเว่นไปเยอะกว่า
แล้ว
อืม
พอ fight แรกเป็นอย่างนั้นมันก็เลยส่งผลต่อเซ
ค่อยเลือกเล่นจังหวะที่ได้เปรียบนะครับผม
ครับผม
เว่นทั้งเกมเลยให้ต้อง
ส่วนใหญ่ต้องชุบเพื่อนด้วยนะคุณบ๊อบเนาะเพราะ
กำลังผู้เล่นไปชุบผู้เล่น
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าเห็นแบบบาง position บางทีเพื่อนเรา
ชุบ แล้วพอเอาคนออกจาก fight ไปชุบคนที่นอนอยู่
โดนแบบว่าโดนอุ้มไปหรืออะไรเพื่อนก็หายออกจาก fight
ใน fight มันไม่มีทาง
เอาแชท run เลยครับแชท
ไป
run เลยแชท run เลยหมู่เชียนดิวะ
นะครับผมเพราะฉะนั้น
หมู่เชียนดิวะ
หมูเชียน
โอ้โหผมคิดว่า
หมูเชียนลองทรงสูง
หมู่เชียนดิวะ
บอร์ดนี่น่าจะ
หมูเชียนลองทรงสูง
มันเหมือนกันนะผมอยาก
เออ
จะเปิดไมค์ฟังจริงๆว่ามันยังไงนะครับใครเป็น
MKK ตกรอบไปแล้วครับ
IGL เป็น in game leader คอยข่มทีมตัวเองอยู่อะไรแบบนี้ฮะ
ไม่บางทีเราต้องอธิบายครับเพราะคนดูที่เข้ามารับชมเขาอาจจะไม่ได้ตามข่าวสาร
อ๋อ
ฆ่าได้ตะโกน
ครับผม
อ๋อ
ตายตาย <laughs> น่าจะมันน่าดู
แล้วมันตายกี่ที่อ่ะพี่มันตายกันกี่ศพอะตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหเกมหนึ่งกี่ศพดีกว่า <laughs> บอกว่าเดือดเลยคุณผู้ชม
ผมว่ามีคอแตกอ่ะนะคืออยากคือเอาจริงเราอยากได้ส
อ่า
เอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ
ปอนเซอร์ อยากได้สปอนเซอร์เกี่ยวกับ
ถูกแล้วครับที่ทางเซเว่นเนี่ย
เกียร์อะไรก็ว่ากันไปอาจจะเป็นคอมพิวเตอร์แต่อีกหนึ่ง
เลือกที่จะทำเอานะครับเพราะว่ามันเป็นผลสำคัญมากนะครับ
สปอนเซอร์ที่เราอยากจะได้เนี่ยเป็นท้าสปอนเซอร์ที่เราอยากจะขอ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เป็นผลสำคัญ
มากเลย
สวยสวย
มาก
ลูกอมอยากจะแจกไปที่ทุกทีมจริงเพราะเวลาตะโกนแตกเนี่ย
สวย ไอ้บ๊อบเดี๋ยวกูมานะเพื่อน
ได้ครับคุณหลอดครับได้เลยครับชิลเลยครับคุณหลอด
คอแตกไปด้วยเลยนะพร้อมกับคนที่หวดอยู่เลย
ไม่กูจะไปเอาข้าว
คือเล่นจริงจังอะคุณผู้ชมคือมันจะเดือดมาก
ได้เลยครับชิลเลยครับ
แบบดูพิธีกรคนนี้ดิคุณบ๊อบ
นะคือแบบว่าเวลาเราฆ่าได้เนี่ยโอ้โหใจเราจะมา
ไม่
FC
สุด
เชียร์ดู
ดูไว้
นะ
ไว้บวกไป
donate
แล้วยิ่งแบบ
ดิ
มา 100 บาท
ว่าช็อตแบบเรา 1ตัว 2ตัว3 ตัวติด
ครับผม
ไม่เชียร์ดูไว้ก็บวกไปดิ
เนี่ยโอ้โห ต้องสืบเลยคอจะเป็นยังไง
ไม่เชียร์ดูไว้บวกไปดิอันนั้นนะครับก็เอาเลยครับคุณบ๊อบ
ไม่ได้เหนื่อยแค่เหนื่อยแค่ร่างกายเหนื่อยยันคอคุณผู้ชม
แต่เนี่ย
โอ้โหบอกว่าเดือดทั้งนั้นครับแต่ละทีมยิ่งรอบลึกๆอย่างนี้ครับอย่างที่น้องยินบอกเลยคือมองยากฮะรูปเกมว่าจะเป็นทีมไหนที่ได้เปรียบคือมันจะเป็นช็อตที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเสียไปตอน
ก็ต้องชมตามตรงเลยว่าดูไว้เดอะลีเจนเนี่ยเก่งมากนะฮะโอ้โห แม่ บวกหนึ่งนะครับจำไว้ก่อนนะจดไว้ก่อนนะบวกหนึ่งนะ
มาแล้วครับแล้วตอนนี้เหมือนกับ
ที่ ทีมเราเนี่ยโดนฆ่าติดต่อกัน 3-4-5 ตัวติดแบบนี้เนี่ยจะทำให้ต้องตัดตัวผู้เล่นอีก5คนที่ยืนไฟเนี่ยเพื่อไปชุบ
เซเว่นน่าจะแก้แผนมาแล้วด้วยนะฮะ มาแล้วครับคุณบ๊อบมาแล้วครับเกมเริ่มนะคุณบ๊อบ
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาจจะทำให้จังหวะเนี่ยมันเสียไปได้นะครับเอาละครับเซเว่นครับต้องทอนกลับมาให้ได้เท่านั้นฮะเพราะว่าถ้าทอนกลับมาไม่ได้จะตกลง
เฮ้ยคอมค้าง
แล้วเซฟวิ่งมาพาวเวอร์วิ่งมาซ้าย
ไปอยู่ในสายล่าง ซึ่งเหนื่อยแน่นอนสำหรับสายล่างผมบอกเลยว่าแต่ละทีมเดือดๆทั้งนั้นครับและตอนนี้เนี่ยเริ่มเข้าแล้วนะคุณผู้ชมครับไปตรงกลางตรงนี้มีคนเจ็บ
แล้วเหมือนกับ ปืนยิง ทางด้านของดูไว้โอ้โหเกลี้ยงว่ะพี่บ๊อบเกลี้ยงปืนยิง
บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งนะ
บินครับ
เกลี้ยงว่ะ
บวกหนึ่งนะ
ดูไว้ครับเลือก
ปืนยิง
จดไว้อยู่นะครับ
ที่จะสนใจ airdrop และเก็บเลยซึ่งทางฝั่งของเซเว่น
เกลี้ยงว่ะพี่บ๊อบไอ้จานนี้สวยว่ะตอนนี้มาดีว่ะพี่บ๊อบ
ยังไม่สามารถทะลวงบุก
อุ้ยแล้วทรงมาดีนะ
ตอนนี้ไม่ได้ส่งมาดีนะ
มาบริเวณ airdrop
เฮ้ย
เซเว่นแต่หมู
ตอนนี้
เฮ้ย
ยัง
ล่วงไปแล้วครับหมู
แล้วเซเว่นเล่นเป็นโซนหรือเปล่า
ดูไว้ นะ3 kill มาก่อนแล้วไล่ชุบกันมาตัวดูไว้
นมจืดอุ้ยนมจืด position ดีนะ
มุมดีมุมดี
อีก2 คนแล้ว
อุ้ย
มุมดีมุมดีแล้วดวลกับโทนี่ยังไง
ยิงปืนล้มโดนกับโทนี่ยังไง
แล้วหมูเชียนเลือดไม่หิว
หมู่เชียร์ไปเก็บทางด้านของแดงมาได้อาตู้2
โอ้โหหมูเชียน
ไม่หิว
เลือด
หมูเชียนไม่
ตาย
แล้วทีโมเทสมาได้
หิวฮะ
มอคโคแต่มอคโคยังอยู่ครับ
แบบนี้ตัวผู้เล่นของดูไว้ครับ
โคยังอยู่ครับแล้วเซ
มอคโคยังอยู่นะ
ลงเหมือนกัน
แล้วยังชุบเพื่อนมา
กัปตันยังไง
เซเว่นฮะต้องระวัง
ได้อยู่
กัปตันโดนยิงครับผม
ให้ดีฮะเพราะว่าลูกเกมจากตาที่แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ทีมของเขา
เบต้าก็โดนยิงไปอีกทีแล้ว
อุ้ย
เนี่ยตกอยู่เลยก็ได้ครับ
เต๋า
โอ้โห
โดนนะผมเต๋าโดนบุญเรืองเ
เต่าโดนว่า
แล้ว
ต๋าโดน
โดนบุเล
ตรงนี้
บุญเรืองว่ะ
งว่าบุเลงว่า
แล้วนะเรื่องครับคือเสียศูนย์ไม่รู้ครับเซเว่น
แต่ว่าคนยังเข้ากันนะคุณบ๊อบ
คนยังพอกันอยู่ครับคนยังพอกันอยู่
คนยังพอกันอยู่คนยังทักกันอยู่แล้วปืนยิงยัง
คนยังพอกันอยู่นะยังได้ศพเพื่อนอยู่
โดนอยู่
ดันขึ้นไปเหนือกล่อง airdrop เลยครับทำให้เซเว่น
คนได้ศพเพื่อนอยู่แล้วเบต้าชุบแล้วเรียบร้อยยังไงกัปตันกัปตันตรงนี้ยังไงจะปิดแล้วหูยปิดไม่
ผมบอกและยากครับ ถึงแล้วนะครับเพื่อนไปยิง
ปิดไม่ได้ฮะโดนปืนยิง
ได้คุณเจมส์
ถลุกจำนวนออกมาแล้วไม่ต่างกันมากเลย17-19ครับแดงวิ่งอยู่โอ้โหที่
ครับผม
kill feed ตอนนี้
โอ้ยแล้วชุบบ้าจัดเลยครับเซเว่นตอนนี้
แล้วชุบบ้า
จะมีการ
ชุบแล้วชุบ
เซเว่นตอนนี้ตื่นอีก
กันในบ้างเซเว่น
3 ตื่นอีก
แล้วเซเว่นเหมือนตีเพื่อน
อุ้ยตายอีกครับตายอีกตายอีก
ตายไป 3ตายไป4ครับสำหรับเซเว่นนะผม
โอ้คนตาม2คนแล้วตรงนี้คุณเจมส์อาตู้
แล้ว เชียนเก็บมาได้ครับผม
หมูเชียนเอาอีก
แล้วตู้นี้ถือว่าสูสีกันมากเลยครับผมชุบเพื่อนบ้าเลยครับเซเว่นตอนนี้ชุบเพื่อนบ้าจัดเลยฮะ
ไปเยอะนะเหลืออยู่
ปืนยังมียิงอยู่
อุ้ยแล้วพอสครับพอสเอาอาตู้ไปเรียบร้อยเลยฮะ
เรียบร้อยครับ
อุ้ยตอนนี้เป็น kill feed ของเซเว่นครับกลับมานำแล้วครับกลับมานำแล้วกลับมานำแล้ว
วิ่ง reposition
และเซเว่นได้ airdrop เซเว่นได้ airdrop ไปชุบอ๋อ
ตีไปหนึ่งที
แล้วชุบออกขึ้นมาจังหวะนี้ แต่คนยังเท่ากันอยู่แล้ว 13 ครับดูไว้
อาเฉินว่าไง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 อุ้ยอาเฉินยังรอดนะผม
ยื้อให้คุณผู้ชมครับ
อุ้ยแล้วเขาเลือกเล่นเป็นโซนนะดูไว้ยังจัด position โซนตัวเองดีอยู่ครับ
แต่ว่าดูไว้ยังชุบเพื่อนมาได้นะคุณบ๊อบยังเป็น
โอ้ยลีมา 18 เท่า 20 ต่อ 18 20 ต่อ 18 หรืออุ้ย
ครับของอันเร็วเลียวเล้าอะไรเนี่ย
ต่อ12แล้วไล่เข้ามาทางฝั่งของดูไว้
หมู่เชียร์เอาอีกแล้ว
ต่อ9เคลียร์มาตรงนี้
อุ้ยดูไว้เหลือ9คนครับคุณเจมส์
แล้วดูไว้เหลือ9คนเหมือนจะเป็นทางด้านของเซเว่นนะครับจังหวะนี้
อุ้ย
จังหวะนี้มานะยังไง
พอดยังไงพอดยังไง
แล้วเหลือ8
อุ้ย
สำหรับดูไว้ น่าจะเป็น win ของเซเว่นเป็นการเรียบร้อยนะคุณบ๊อบ
ที่จะได้เห็น2-2
โอ้โหต้อง GG แล้วเหลือ4คนสุดท้ายครับ
เตะไงเตะไงเตะแต่
3คนสุดท้ายครับโอ้โหไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว
บัลหลักครับบัลหลักกองกลาง
โอ้โหคนอูเรียบร้อยครับ
แล้วเป็นทางด้านของเซเว่นได้ win นี้ไปครับผมคุณบ๊อบ
ของดูไว้มา
เชี่ยเดือดว่า
มาเลยครับสำหรับคุณหมู่เชียน
เสื้อดูไว้เดอะเลเจน
เดือดว่า
เกมที่5
น่าจะเป็นการพูดว่าเอ้ยปล่อยกูปล่อยกูเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เกมแรกก็มี
เชี่ยเดือดว่าโอ้โหว่าจะเก็บเสียงไว้เนี่ย
แต่มันเดือดจริงครับคุณบ๊อบ
มันเดือดจริงว่าเดือดจริงว่า
ก่อนเลยนะครับ
คือผมมองว่ายังไงดูไว้เดอะลีเจนยังไงก็ต้องขอ time out เวลานอกแน่นอนครับ รอบนี้
เซเว่น
น่าจะยังนะผมว่าน่าจะยังนะเป็นมุมมองผมนะว่าจะยังอยู่
ไม่ครับเพราะว่าเกมเนี่ยเป็นเกมตัดสินแล้วคุณเจมส์ครับใครถึง3ก่อนนี่คือชนะแล้วครับ
เอาใช่เหรอ
ต้องเบรกเกมเซเว่นครับ
ต้อง
ต้องเบรกเกมเซเว่นครับ ตอนนี้
อันนี้คือ win ร้อยแล้วครับอันนี้
ใช่ครับ
ชุบแบบนี้ครับ
วัดกันที่เกมสุดท้ายครับระหว่างดูไว้เดอะลีเจนแล้วก็ พบกับเซเว่นบายเซเว่นซิตี้ครับผม
แบบนี้เนี่ยโอ้ต้องบอกว่าจังหวะไล่คิวเมื่อสักครู่นี้นะ
เชี่ย
เดือดจะจัดเลยนะช็อตที่เหมือนกับว่าจะชุบ
บวกหนึ่งนะครับบวกหนึ่งนะครับ
เสียงปลาฉลามเนี่ยมันแทงกันเจียวจ้าวไปหมดนะครับทำให้ฝั่งของดูไว้ครับที่จังหวะนั้นเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10กว่าคนเนี่ยเหลือเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นครับก็เป็น
ครับผม อุ้ยอุ้ยแล้วไม่เบรกเกมนะครับ
ไม่เบรกเกมผมบอกแล้วว่า
ลั่นเลยครับลั่นเลยฮะ
ลั่นเลยครับผมเขาไม่เบรกเกมแล้วนำโดยน้าศิลาน้าศิลาวิ่งต๊อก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 เข้าไปแล้วนะครับ
เจียวจ้าวอยู่ไหมครับ
win ตัดสินแล้ว
โอ้โหชนะเกมนี้ได้อยู่สายบนใครแพ้ตกไปสายล่างครับคิวแรกเปิดมาเป็นโจเก็บริวไปก่อนเลยแล้วโจยังม้วน
อุ้ยอุ้ยโจยังไง โจยังไง โจยังไง
3โซนตรงนี้ยัง
23 23 23 23
โอ้โหกี้ไป
อีโมว่า
แดงโดนครับผม
ยังไม่โดนครับเจมส์ครับยังไม่โดนครับยังไม่โดนครับ
สักหนึ่งทีวิ่ง
ยังไม่โดนฮะตรงนี้
มาในฝั่ง
แล้วนมจืดเบต้ามาแล้วนมจืดเบต้ามาแล้ว อุ้ยปืนโดนล้วงนะปืนเซเว่นโดนล้วงตายด้วยครับคุณเจมส์
โอ้โหชิบหายแล้วครับวิกฤตแล้วครับ18ก็จริงแต่ว่าปืนยังโดน
ปืนหายไปหนึ่งนะคุณเจมส์ครับ
เรียบร้อยแล้วโดนอีโมสำหรับเบต้าครับผม
อุ้ย16 17 16 17
16 17ครับยังไงแล้ว
ต้องรีให้ได้โอ้โห
โดนลุมหรือเปล่าเซนโดน
น่าจะยากว่ะ
แล้ว15 16ยังรีกันอยู่นะคุณบ๊อบยังรีกันอยู่นะ
16 17ว่ะ
โอ้แต่กลางเซเว่นโอ้เซเว่นหวบเลยครับคุณบ๊อบ
โอ้โหหวบเลยครับคุณเจมส์
หวบเลยครับหายไป5-6คน
โอ้โหโดนลุมยัด
ยังไงครับพอสโอ้ยังเอาได้อยู่ครับยังเอาได้อยู่2คน
อุ้ยริว
ชุบเพื่อนครับเซเว่นต้องชุบเพื่อนแล้ว
ต้องชุบนะโอ้โหแล้วดูศพครับตรงนี้ครับ
โอ้ไม่น่า
โอ้คุณเจมส์
บ๊อบว่าโดนว่ะเฮีย
โอ้ย
ไฟนี้
เชี่ยดูไว้แม่งโหดว่ะ
ที่ดูไว้แม่งเอาอ่ะ
แกยืนถึง20 คนด้วยกันนะครับและเล่นเป็นไฟใหญ่แบบนี้เซเว่นเริ่มโดนไล่เคลียร์มา
โอ้ โหแล้วโดนบีบโซนเลยครับตรงนี้ครับอุ้ยเหมือนจะรีได้อยู่นะครับแต่ดูไว้เขาขึ้นไป23แล้วดิครับคุณเจมส์ครับ
แล้วครับคุณบ๊อบ21 22แต่ว่า
โอ้โหหรือโดนเพื่อนนะครับตรงนี้
airdrop ด้วย
หนีเซเว่น
โอ้โหซวยว่ะ
กลับมาชนะ
โอ้รีได้ไหมครับเนี่ยรีได้ไหมครับ
ลงต่ำกว่าเขาครึ่งครึ่งครับพยายามจะ
โอ้โหเหลือ5ว่ะไม่ไหวจริงว่ะ
แต่ไม่ทันแล้วครับตอน
โดนทำศพเรียบร้อยครับคุณเจมส์ครับ
เรียบร้อยครับผมเหลือ4คนแล้ว GG ตอนนี้ต้อง GG แล้วครับผมหมู่เชียนน่าจะเอ็นหลังแล้วครับตอนนี้เงยหน้าแล้วครับตอนนี้
อยู่แล้วไม่รอดครับเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นเซนโดน
เชี่ยม็อกโคครับโอ้โห
แล้วม็อกโคไม่น่ารอดครับม็อกโค
โอ้
เชี่ย
โดนถีบโดนแทง
โอ้เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยว่าเป็นดูไว้ครับวันนี้ครับ
ของไม่ขึ้นชื่อ
คว้าชัยชนะไปได้ครับเฉือนเซเว่นบายเซเว่นซิตี้ไปในสกอร์3-2ครับผมโอ้โหคุณเจมส์ครับคู่แรกก็เดือดแล้วฮะ
เดือดครับแล้วเป็นทางด้านของพอสนะครับผมได้ MVP ของแมตช์นี้ไปครับผม
จากเซเว่นซิตี้นะครับ
เอาผู้เล่นที่น่าสนใจ
นี่คือตกรอบเลยไหมครับ
ลงไปสายล่างครับลงไปสายล่างครับ
22 kill เฮ้ย new high หรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะ
เชี่ยวโหดว่ะ
most kill เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะ ตามมาด้วย
เดือดว่ะเดือดว่ะเดือดว่ะ
เดือดว่ะ
คิวครับหลิว
เดี๋ยวแจกแต้มก่อนเลยนะครับมาฮะเป็นดูไว้เดอะลีเจนด์นะครับที่ชนะไปครับผมโอ้โห
ครับซึ่งอาตูไม่ได้ kill ได้อย่างเดียวนะ เพราะว่าไปชุบเพื่อน
เชี่ยเดือดว่ะแค่คู่แรกนะคุณเจมส์ว่าไง
ใช่ครับ
นี่แค่คู่แรกครับผม
ของแข็งนะต้องบอกว่าแข็งทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดูไว้หรือ
เชี่ย